สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Soma Travel นะคะ ตอนนี้นะคะก๊อฟกับมาร์กนะคะ เราอยู่กันที่เอ่อเมืองมัสกัสนะคะ ประเทศโอมานนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะไปรีวิวโรงแรมกันที่ไหนนะคะ หายกันไปนานค่ะยังไงแล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะ ติดตามชมค่ะ โรงแรมที่ถือว่าเด็ด เป๊ะปังเวอร์นะคะ anantara Al Jabal AlAkhdar Oman ค่ะ ก็หลังจาก สอง ชั่วโมงนะคะ กับการขับรถมานะคะจากมัสกัสนะคะตอนนี้เราก็ไต่เขาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ สู่โรงแรม anantara Al Jabal AlAkhdar นะคะ ก็เป็นถนนที่แบบคดเคี้ยวนะคะ แล้วก็แบบเป็นถนนที่แบบภูเขาหินเนาะเลิศมากนะคะ ก็มีด่านตรวจก่อนที่จะขึ้นเขามานะคะ ก็เขาก็บอกกำชับว่า เอ่อขาลงนะคะให้ใช้เกียร์ L เนาะเพื่อความปลอดภัยเนาะเพราะมันมันมันลาดมากมันจะเป็นแบบซิกแซกเลยค่ะตอนนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า anantara Al Jabal AlAkhdar เป็นยังไงนะคะ พร้อมรีวิวค่ะ Soma Travel นะคะวันนี้ก็ก๊อฟกับมาร์กนะคะจะพาทัวร์นะคะโรงแรมแบบเต็มรูปแบบนะคะใน Soma Travel นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าโรงแรม anantara โอมานที่นี่นะคะอัลจาบาอัลอักดาที่นี่มีอะไรกันบ้างนะคะ เมื่อเช้านะคะเราได้ไปกิน breakfast มาแล้วนะคะ breakfast มีน้ำมะพร้าวสดๆด้วยนะคะ และก็ที่ที่ดูแปลกตาก็คืออ่าเป็นเบคอนไก่นะคะ ก็อร่อยอีกไปอีกแบบหนึ่งเนาะเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะ pan เอ่อภาพนะคะ ให้ดู เข้าค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ สิ่งที่เป็นไฮไลท์ที่โรงแรมนี้มีนะคะ ก็คือ Diana Point นะคะ คือเป็นจุดวิวนะคะที่เจ้าหญิงนะคะไดอาน่านะคะเคยมา ก็เลยทำให้ มีโรงแรมโรงแรมนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะไฮไลท์ที่โรงแรมนี้นะคะ แล้วก็ บรรยากาศรอบๆโรงแรม แล้วก็บรรยากาศที่ reception นะคะ นี่เลยค่ะไฮไลท์นะคะ ก็ตอนนี้รู้แล้วค่ะว่าเจ้าหญิงไดอาน่ากับ Prince Charles นะคะมาเมื่อตอนปี หนึ่งเก้าแปดหก นะคะ ตอน November นะคะพฤศจิกายนนะคะเขาก็มานะคะเออมากับเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวเนาะมาประมาณ หก ชั่วโมงนะคะ มาอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็ Prince Prince Charles ก็วาดรูปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าความสวยงามของ Diana Point จะเป็นยังไงนะคะ ไฮไลท์โรงแรมนี้เลยนะคะ ทุกคนตามมา แต่ว่าที่ขาดไม่ได้ดูสิคะ วิวของห้องค่ะ วิวห้องพักนะคะ แล้วก็ดูความแบบ เป็น rocky มากนะคะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูค่ะ Diana Point ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ บินมา หอบข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากเยอรมันนะคะ แล้วก็ จ่ายค่าห้องที่แพงมากนะคะ เพื่อมาดู Diana Point อันนี้นะคะ ก็กลางคืนน่าจะสวยมากนะคะ เป็น sunset นะ แล้วก็นั่งดื่มได้นะคะ นั่ง drink แล้วก็มี fire ตรงนี้นะคะ ก็นี่เลยค่ะทุกคน แต่แดน อยากให้กล้องแพนตรงนี้ค่ะ สวยมาก เป็นหน้าผาที่สวยมากๆ ถึงว่านะคะว่าทำไมทำไมมันมันมันทำไม Prince Diana Princess Diana กับ Prince Charles นะคะ ต้องมาที่นี่นะคะ ก็ คือแบบวิวหลักล้านอะแบบร้อยล้านอะพันล้านอะ คือเลิศมาก เดี๋ยวจะมานั่งดื่มนั่ง drink กันตอน sunset นะคะ ก็มาโรงแรมนะคะ ก็จะไม่พูดถึงเอ่อ reception ก็ไม่ได้นะคะ แผนกต้อนรับที่เป็นหน้าเป็นตาของโรงแรมแต่ละโรงแรมเนาะฝั่งขวามือตรงนี้นะคะ
ก็ anantara
ก็จะเป็นแผนกต้อนรับนะคะที่ เป็น private มากนะคะ ก็คือ ตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะทุกคนก็จะเป็นแบบ presentation ของเอ่อกาแฟที่นี่การทำกาแฟที่นี่ค่ะ เป็นสไตล์โอมาเนียนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนบริเวณ ที่นั่งเล่นนะคะ แล้วก็จะมีเตาผิงเนาะเป็น decoration นะคะ ตรงนี้ชอบมากเลยทุกคน เป็นโคมไฟแบบ สไตล์แบบ อาหรับ Arabic สวยมากนะคะ และก็ที่เป็นไฮไลท์เลยนะคะ หลังจากตรงน้ำพุตรงนี้นะคะ น้ำพุดาวตรงนี้นะคะ ก็ จะตรงไปสู่ courtyard ที่เป็น
เป็น นะคะ
เรียกว่าก็เป็นหนึ่งใน signature ของที่นี่เลยก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงไปตรงนู้นก็จะเป็น Diana Point ที่เราพากันไปดูเมื่อกี้เนาะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านขาย souvenir นะคะนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นคาเฟ่ค่ะ อัลบาฮาคาเฟ่นะคะแล้วก็วิวกลางคืนตรงนี้ค่ะจะเป็นกองไฟนะคะ
คือไฮไลท์มากนะคะเดี๋ยวเราจะ
แล้วก็สามารถมานั่งดูดาวตรงนี้นะคะ สั่งไวน์เย็นๆนะคะ ดื่มหรือว่าจะมานั่ง relax ก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็นแบบ เป็นสไตล์ที่แบบ คือแบบสวรรค์บนดินจริงๆเลยค่ะ ก็ถ้าเห็นโฆษณาของโรงแรมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์เป็นหน้าปกของโรงแรม anantara ที่นี่เลยนะคะ ก็ว่าได้ค่ะ นี่คือ reception ของ Anantara Al Jabal Al Akhdar ค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็น Day Activity นะคะ ก็จะบรรยายว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีปิกนิกเอยมี กาแฟสปาเนาะ แล้วก็โยคะนะคะ โยคะ morning นะคะ แล้วก็เห็นวิวหลักพันล้านนะคะทุกคน ข้างๆ main pool ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเบลล่าวิสตานะคะ เป็นร้านอาหารอิตาเลียนนะคะ ก็เดี๋ยวกะว่าจะมานั่งดื่มแล้วก็ กินกรุบกริบนะคะ สักวันที่สองที่สามนะคะ เพราะว่าจะได้มา enjoy กับ Diana Point นะคะ ตรงนี้บรรยากาศก็ดีนะคะ ก็ไม่ร้อนมากนะ ก็ ประมาณ หน้าหนาวเชียงใหม่นะประมาณอย่างนั้นเลยทุกคน ก็อากาศดี แต่ที่นี่นะคะจะบอกว่าเออค่อนข้างที่อันนี้คือโป๊แล้วนะคะ แต่ว่าเราอยู่ในโรงแรมเนาะเราก็สามารถใส่แขนกุดได้นะคะ แต่ว่าแต่ว่าที่โอมานเนี่ยคือก็คือจะ strict มากนะคะกับการแต่งตัวก็ถ้าไปข้างนอกก็ต้องเป็นเออปิดแขนเนาะต้องมีแขนเนาะ ก็แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในโรงแรมก็โอเคค่ะ ตอนแรกนะทุกคนกะว่าจะจะจะเล่น activity ปีนเขานะคะ แต่ว่าดูความชันของหุบเขาแล้วนะคะ คือแบบว่า โอ้ยคงขาสั่นนะคะ เพราะว่าก๊อฟนะคะเป็นโรคกลัวความสูงค่ะ แต่มาร์กอยากเล่นแต่ว่าก๊อฟคิดว่าก๊อฟคงไม่เล่นนะคะ ก็คือ cancel ไปแล้วราคาก็แรงเบาๆนะคะ เพราะว่า ราคาอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ โอมานนะคะ ก็ประมาณคนละ สองร้อยห้าสิบ ยู เอ่อยูโรนะคะ หรือประมาณ สามร้อย plus plus ก็ประมาณ สามร้อย กว่าเนาะ ก็แต่ว่า ให้เพื่อนๆดูค่ะวิว หลักล้านแล้วก็ดูความแบบ มันเป็น signature เนอะคือแบบเป็นหน้าผาหินแล้วแบบว่าเป็นหน้าผาหินที่แบบ เป็นสีน้ำตาลเทานะคะ เป็นแบบ เป็นแบบแบบสไตล์แบบเลิศมาก แล้วก็ดูดูบ้านตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นสีออกครีมน้ำตาลนะคะ ซึ่งเป็นวิวที่สวยจริงๆค่ะ สวยจริงๆ
Ah, ah, ah.
ก็ anantara สปานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ตกแต่งได้สวยงามมากเลยนะคะ เป็นสไตล์โอมาเนียนะคะ โอมาเนียนะคะ anantara สปานะคะ ก็ประตูสวยมาก เป็นประตูไม้นะคะ เข้ามานะคะก็จะมีน้ำพุนะคะ ตรง reception นะคะ แล้วก็เป็นจำลองเหมือนกันนะคะ เป็นระบบชลประทานน้ำนะคะ เข้ามาแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นสวนสปาสองฝั่งเนาะ จะเป็น courtyard นะคะ private เนาะ เดี๋ยวเราทุกคนคะที่ขาดไม่ได้ที่ anantara มีทุกๆโรงแรม เกือบทุกโรงแรมเนาะ ก็คือจะเป็น chef garden นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นก็คือเป็นสวนผักของเชฟนะคะ นี่ค่ะ สวนผักของเชฟนะคะ ก็ คือต้องปลูกเองนะ เพราะว่าบางทีแบบเชฟต้องการใช้ไอ้นู่นนี่นะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน นี่นะคะ ก็เป็นซุ้มรอดเข้ามาเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีพริกนะคะ มีพริกเอยโหระพานะคะ แล้วก็ผักชีเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น basil ก็โหระพานะคะ เป็นแล้วก็ onion นะคะ ตรงนู้นจะเป็นมะเขือนะคะมะโคนมะเขือ นี่ค่ะ garlic นะคะ แล้วก็ spinach นะคะ ตัวนี้จะเป็นมินท์เนาะ ก็อุ้ยนี่ใบเตย ใบเตยค่ะ
ใครไม่รู้เหมือนกัน
pandan ก็ต้องมีทุกโรงแรมเอ่อ anantara เลยนะคะ ที่เป็นสวนของเชฟนะคะ ตรงนี้เป็นเปปเปอร์มินต์ค่ะทุกคนข้างนอกตรงนู้นเลิศมาก ก็ เป็นเสน่ห์ไปอีกแบบนึงเนาะก็ทุกอย่างคือ อยากได้อะไรก็ปลูกเอาไว้แล้วก็หยิบใช้งานได้เลยเนาะตรงนี้นะคะก็จะเป็น
โอเค
activity center เนาะก็จะมี ให้ กิจกรรมนะคะให้ทำนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเอ่อปีนเขานะคะ เดินชมหมู่บ้านเก่านะคะ แล้วก็ cooking class เนาะแล้วก็ฝากลูกๆเอาไว้นะคะ แล้วก็ tennis court แล้วก็ bicycle นะคะ
หลายอย่างเลยก็
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องเอ่อตีปิงปองนะคะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น kids room นะคะ ก็จะเป็นห้องสำหรับเด็กๆเนาะก็พ่อแม่นะคะที่มีลูกเล็กนะคะ ก็สามารถมาฝากน้องๆนะคะ ลูกนะคะ baby baby ที่นี่ได้นะคะ แล้วก็ตรงเข้ามาตรงนี้นะคะก็จะมี เป็นหมวกจักรยานนะคะ มีจักรยานเสือภูเขาด้วยนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะเป็นไฮไลท์เลยก็คือยิงธนูนะคะ ทุกคน ก็คือแต่ว่าเราไม่ได้ book กันเนาะ แล้วก็ตรงเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น tennis court นะคะ ใครชอบตีเทนนิสก็ตรงนี้แบบเลิศเลอ perfect นะคะ เข้ามาตรงนี้ก็จะมีนะคะเป็น fitness center ค่ะ นะคะ fitness center แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็น เอ่อการซ้อมนะคะ การปีนเขานะคะ เพราะว่าที่นี่ดังเรื่องปีนเขามากเลยนะคะ ก็มาร์กนะคะกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะปีนหรือไม่ปีนแต่ก๊อฟไม่ปีนนะคะ เพราะว่า น่ากลัวมาก เขาแบบโหดมากนะคะ ชันมาก แต่ว่าพรุ่งนี้เราจะไปทัวร์ activity กันนะคะ ก็คือเป็นหมู่บ้านเก่านะคะ ประมาณ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน ปีแล้วนะคะสามหมู่บ้านนะคะ ตอนเย็นเนาะแล้วก็วันมะรืนนะคะ เราจะไปเอ่อ เออไปดูวาดีนะคะ คือน้ำตกนะคะ เป็นทัวร์ hiking นะคะ น้ำตกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ตรงนี้ก็คือ และนี่ก็คือ fitness center นะคะ ของ Anantara Al Jabal Al Akhdar ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น garden นะคะ แล้วก็จะเป็น main building ตรงนี้นะคะ ก็เมื่อเช้าตรงนั้นก็จะเป็น breakfast room นะคะ ก็แล้วก็เป็นห้องอาหาร international นะคะ ตอนเวลาดินเนอร์นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็ที่ที่บอกเอาไว้นะคะก็คือตรงนี้จะเป็นเอ่อเอ่อโรงหนังนะคะ ตรงเอ่อ sky โรงโรงหนังเอ่อใต้ขอบฟ้านะคะ ที่สามารถมองฟ้าได้แล้วก็สามารถดูหนังได้นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนอุ๊ยเหมือนกับฝนจะตกนะคะ ทุกคนดูข้างบนนะคะเมฆดำมากนะคะ แต่ว่านะคะตรงนี้ก็คือจะเป็นไฮไลท์ที่ทุกคนสามารถจะมีมุมถ่ายรูปได้นะคะ ก็คือมุมชิงช้าตรงนี้นะคะที่ เอ่อมีฉากหลังนะคะเป็นเอ่อโรงหนังสกาย นะคะ ที่เราสามารถจะมาโหนชิงช้านะคะถ่ายรูปสวยๆนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวยังไงนะคะก็จะพาไปชม room tour ค่ะ ที่ขาดไม่ได้ค่ะ Cheers โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะถึงถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะ รีวิวห้องนะคะของ Anantara Al Jabal Al Akhdar นะคะ เรานะคะได้อัปเกรดมาเป็นห้องเอ่อ เอ่อ Cliff Pool Villa นะคะ ซึ่งเป็นห้อง top category เลยนะคะ ของโรงแรม anantara แห่งนี้นะคะ ส่วนราคาอยู่ที่ หนึ่งพันยูโรต่อคืนนะคะ ก็ปาดเหงื่ออยู่เบาๆนะคะ แต่ว่าได้ ได้อัปเกรดแล้วก็ได้ลดลดราคานะคะในฐานะที่เราเป็นแพลทินัมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก็การ์ดนะคะก็จะเป็นการ์ดไม้นะคะที่ที่ anantara มีตลอดนะ แล้วก็ข้างหลังนะคะก็จะเป็น แผนที่นะคะว่าส่วนไหนของของเรานะคะ เราอยู่กันที่ เราอยู่กันตรงนี้เลยค่ะ อยู่ตรงตรงวิลล่า pool เอ่อ Cliff Pool Villa นะคะ the best of the best view นะคะ ตรงนี้จะเป็น Diana Point นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะ ห้องที่ ภูมิใจนำเสนอมาก แล้วก็รอคอยมาประมาณเป็นเวลาหนึ่งปีนะคะ เข้ามานะคะ ประตูใหญ่ยักษ์อลังการมากทุกคน เข้ามาถึงนะคะปุ๊บตะดา นี่ค่ะ one bedroom นะคะ keep pool villa ค่ะ ตรงเข้ามาตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซฟานะคะ เป็นที่นั่งเล่นรับแขกนะคะ ก็สามารถถ้าสมมติมีมีเพื่อนมีเพื่อนมาจากข้างนอกก็สามารถที่จะมานั่งตรงนี้ได้นะคะ enjoy นะคะ ดูทีวี แล้วก็วิวตรงนี้ค่ะทุกคนหลักล้านมาก ดูสิคะ ทุกคนให้ดูตรงนี้เลยฟุ๊บโอ้ยคือสวรรค์ นี่ค่ะ pool นะคะ pool คือสามารถว่ายได้นะคะ ลึกประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตรนะคะ แล้วก็ยาวมากเลยค่ะ ยาวประมาณ สิบ เมตรน่าจะเห็นไปได้นะคะ สิบ เมตร ตรงนี้ก็จะเป็น shower outdoor นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะคะ สามารถที่จะดินเนอร์ได้นะคะ ถ้าเราไม่อยากไปกินที่ร้านอาหาร แล้วก็สามารถสั่ง room service แล้วก็มากินตรงนี้ได้นะคะ ในช่วงเวลาค่ำนะคะ แต่แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่นั่งเล่นนะคะ จิบกาแฟตอนเช้าได้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เตียงอาบแดดนะคะ ดูดูดูวิวข้างหลังทุกคน วิวข้างหลังเป็นไง เป็นไง กรี๊ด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 สุดๆนะคะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาแล้วเข้ามาดู facility ในห้องนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ ตรงนี้ก็มีผลไม้ welcome เมื่อวานนะคะ ที่เราเพิ่งมาถึงกันนะคะ อันนี้คือที่ใส่กาแฟนะคะ ก็เป็น decoration เนาะ และตรงนี้ก็จะมีร่มนะคะ ให้เผื่อใครไม่ชอบแดดเนาะ อุ๊ย ลืมไปทุกคนนี่ มีตารางหมากรุกด้วยจ้ะ เอาไว้เล่นนะคะ ตารางหมากรุกดูสิ เป็นตารางหมากรุกเออมันจะไม่แกะละนะคะเผื่อแบบเบื่อๆนะคะ เล่น ทางนี้ก็จะเป็นมินิบาร์นะคะ มีเครื่องทำกาแฟ ตรงนี้ละเอ่อเครื่องเอ่อกาน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อถ้วยชากาแฟนะคะ ลายกาแฟถ้วยถ้วยกาแฟสวยมากเลยดูสิ สวยมากเป็นแบบสไตล์อาราบิกนะ และตรงนี้ก็จะเป็นแก้วเนาะไม่มีอะไร แก้วไวน์แก้วน้ำนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมินิบาร์นะคะ แล้วก็จะมีทุกอย่างจะเป็นแบรนด์ anantara หมดเลยค่ะ เป็นแบรนด์มีป๊อปคอร์นมีถั่วนะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ ที่ใส่น้ำแข็ง แล้วก็เป็นมินิบาร์เนาะเราสามารถก็หยิบได้เนาะแต่ว่าราคาก็แพงพอใช้ได้นะคะ แล้วก็ไม่กินค่ะ <laughs> ไปกินที่ breakfast room นะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นเครื่องแช่ไวน์นะคะ เป็นตู้ไวน์เล็กๆนะคะ เอาไว้เผื่อว่าเรามีไวน์ส่วนตัวแล้วก็มาแช่ตรงนี้ก็ได้เนาะ หรือว่าเราสั่งไวน์มาแล้วก็แช่ตรงนี้ได้นะคะ อุ้ยทำไมไฟไม่ติด ดูไฟ ดูเพดานตรงนี้ค่ะ decoration ดู decoration เพดานตรงนี้นะคะ สวยมาก โอเคค่ะ ที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ขาดไม่ได้ดูประตูก่อนเลิศมาก ประตูแบบโอ Omanian style นะคะ ตรงเข้ามาตรงนี้ ห้องนอนของเจ้าหญิงเองค่ะ เจ้าหญิงก๊อบเจี๊ยบนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะคะ เผื่อว่าทำงานเนาะคุยอะไรเล็กๆน้อยๆตรงนี้โต๊ะทำงานเนาะลิ้นชักก็เก็บคงเก็บของนะคะ ที่นี่นะคะทุกอย่างเมนูก็จะเป็น คิว อาร์ code หมดเลยเนาะตอนนี้เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงโควิดด้วยเนาะโอเคค่ะ ที่ขาดไม่ได้ตรงเข้ามาตรงนี้เลยทุกคน ตรงนี้แต่แดนดูสิคะ เตียงนอน เตียงนอนที่ anantara คือ the best มาก นุ่มมาก เมื่อคืนหลับสบายมากนะคะ แล้วก็ดูสิคะ โคมไฟแบบ Arabic style ค่ะ นี่สวยมาก ดูสิ สวย ตรงนี้ก็จะเป็น decoration ดูดู decoration นะคะ คือแบบสวยมากอะคือชอบมาก แล้วแล้วที่ขาดไม่ได้คือทุกคนตื่นมานะคะ เปิดม่านมาฟึบเปิดม่านประเพณีมาฟึบเห็นวิวหลักพันล้านค่ะ ดูสิคะ คือแบบคือแบบมันใช่อ่ะ ก็ พัน ยูโรก็ยอมจ่ายนะคะทุกคน เพราะว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ อาจจะโอเคแบบกลับไปปาดเหงื่อนิดนึงนะคะ ขอบคุณมาร์กนะคะที่ให้ห้องพักที่ lovely ครั้งนี้นะคะ Thank you Mark so much for support it this time นะคะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาค่ะทุกคน ก็อันนี้จะบอกว่าเป็นเอ่อ wed เอ่อไม่ใช่ wedding นะเอ่อเป็น birthday present นะคะของก๊อฟเองนะคะที่มาร์คให้ให้ก๊อฟนะคะก็ได้มาพักที่นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ walk-in closet เนาะรกมากนิดนึงรกรกมากนิดนึง แต่ว่าก็โอเคนะคะ ก็จะเป็นปกติเนาะไม่มีอะไร ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นของมาร์กนะคะ ก็จะเป็นตู้เซฟตรงนี้นะ laundry bag แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะ เป็น beach bag นะคะ เผื่อว่าอยากไป main pool หรือว่าจะไปเดินเล่นนะคะ เดี๋ยวอาจจะได้ใช้เนาะก็สวยจริงๆค่ะ และที่ขาดไม่ได้ทุกคนห้องน้ำที่นี่ค่ะ เป็นไฮไลท์มาก เหมือนเข้ามาในแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นพระราชวังอาหรับิกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าที่สวยงาม ก็แบ่งส่วนชัดเจนนะคะ เป็นห้องสุขภัณฑ์นะคะ ตรงนี้ไม่มีอะไรมาก สุขภัณฑ์ชัดเจนนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นมุมของก๊อฟนะคะ แต่งหน้านะคะ แต่งหน้าตรงนี้แล้วก็อ่างก็จะเป็นสองอ่างเหมือนเดิมเนาะ นี่ค่ะที่แล้วก็ decoration ด้วยเครื่องปั้นดินเผาของ local ที่นี่นะคะ ที่นี่จะดังเครื่องเครื่องปั้นดินเผา เพราะว่านิสวาที่ที่อยู่ข้างล่างนะคะ เป็นเมืองหลวงเก่าของโอมานนะคะ แต่ที่เป็นไฮไลท์ทุกคนนี่ shower rain ที่นี่ค่ะ ดูสิคะ นึกว่าเป็นแบบเป็นเป็นเมียสุลต่านนะคะทุกคน shower rain ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะทุกคน ตรงนี้เราสามารถนั่งได้นะคะ แล้วก็นั่งปล่อยให้ shower rain ลงมานะคะ แล้วก็ มีดูสวนตรงนี้จะเป็น courtyard เล็กๆนะคะ ตรงนี้ แต่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างค่ะ อ่างก็เปิดดูแล้วก็ดูวิวสวนตรงนู้นนะคะ อ่างใหญ่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาแช่ แต่จะให้ดูค่ะ จะให้ดู จะให้ดู shower rain ที่นี่นะคะ คือ the best เป็นไฮไลท์ นี่ค่ะ เป็นไง แบบ shower rain จริงๆอ่ะ แบบคือคือนี่คือ shower rain จริงๆอ่ะ เลิศไหมคะ เลิศมาก โอเค ปิดก่อน โอเค และนี่ก็คือห้อง one bedroom Cliff Pool Villa นะคะ ถ้ามาแล้วก็เอาให้สุดๆไปเลยค่ะทุกคน ต้องเอาห้องนี้เท่านั้นค่ะ ยังไงแล้วคือเมื่อเมื่อคืนนะคะบอก reception เพราะว่าปกติคืออัปเกรดได้แค่ deluxe ห้อง deluxe นะคะเอ่อ canyon view แต่ก็คิดว่าไหนๆก็ไหนๆละอีดอกจ่ายเพิ่มไปเลย จ่ายเพิ่มไปเพื่อที่จะได้ the best ครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ไม่รู้จะได้มาเมื่อไหร่อีกนะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือรีวิวของเรานะคะที่ Anantara Al Jabal AlAkhdar Oman นะคะ ยังไงแล้วนะคะก็มีคำติชมหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงนะคะ ก็รบกวนคอมเมนต์นะคะในคลิปของเรานะคะ แล้วก็ยังไงแล้วนะคะ รบกวนฝากกดไลค์ให้กับเราด้วยนะคะ แล้วก็กด follow ให้กับเราด้วยนะคะ Soma Travel นะคะ เรายังมีคลิปรีวิวโรงแรมอีกหลายโรงแรมที่ยังไม่ได้ลงนะคะ ขอโทษทีที่เรายังยุ่งๆอยู่นะคะ แต่ว่ายังไงแล้วเดี๋ยวเราทั้งสองนะคะจะพยายามลงคลิปให้เยอะที่สุดนะคะ แล้วก็อย่าอย่าลืมนะคะยังไงก็ฝากติดตามนะคะ Soma Travel ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะขอลาไปกับวิวหลักพันล้านนะคะของ Anantara Al Jabal AlAkhdar ค่ะ บ๊ายบาย